เอาละ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม สำหรับใครที่อยากจะซื้อ สำหรับใครที่อยากจะมา อยากรู้ว่า ผมนั้นมาที่นี่ได้ยังไง เหตุการณ์ก็คือ ผมนั้นนั่งเล่นเกมอยู่ ปกติ แล้วก็มีอีเมลหนึ่งส่งขึ้นมาว่า ชักกี้ ไม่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 ใช่ชักกี้ มันอีเมลของคลัก คลักนี่ก็คือบอสตัวแรกที่ผมเคยจัดการไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งผมก็จะได้รถนี่มา รถแบนชี่นะครับ รถแบนชี่รถนี้เลย อ๋อผมตอนนี้ผมยังใช้ไม่ได้ครับ หลังจากนั้นไอ้คลักเกอร์ตัวนั้นมันก็จับผมได้แล้ว แล้วมัน ก็สั่งให้ผมนั้นเล่นเกมตามที่มันกำหนด ไม่อย่างนั้นจะต้องมาเล่นเกม Mad City อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมก็เผลอไปเล่นเมตาเวิร์สนานไปหน่อย มันก็เลยสั่งให้ผมมาเล่น Mad City ซะเลย ไม่ชอบเลยจีเดฉัน คุณเคยจะต้องหนีออกมาที่นี่ครับ ผมต้องอยู่ใน Mad City อีกนานเลยครับ ซึ่ง ผมน่าจะต้องทำซีซั่นสองและซีซั่นสามแบบงานหนักเลยนะงาน หนักเลยครับทีนี้ ส่วนสำหรับผมนั้นจะเดียวไปจะได้ไหมก็ไปติดตามชม part นี้กันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาต จ้า ตายก่อนนะ <coughs> แล้วก็มาโดนขังในคุกอีกครั้ง บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยฉันฉันต้องฉี่ละ โอ้ยฉี่เสร็จละไปออกไป หลังแกขโมยได้ไหม โอเคมีคนขโมยไปละ แล้วคือผมไม่เข้าใจเลยนะว่ามันเปิดหางเปิดยังไง มันจะง่ายขนาดนั้นออกได้เลยเหรอ เออง่ายเกิน โอ้จริงนี่คือง่ายเกินไปนะ อะไรเนี่ย ไอ้กดเปิดออกวะเนี่ย โอ้ขอบคุณมากเลยเพื่อน เปิดออกให้ผมนี่ดีจัง หนีแล้วหนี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  ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวทุกคนตามผมมานะ ผมจะพาทุกคนมาดูรถ เดี๋ยวนะโอเคมาดูรถกันตรงนี้นะครับ เผื่อใครไม่ได้ดูจาก part ก่อนนะครับ แต่ว่าเบนชี่นี่นี่เบนชี่เบนชี่ โอเคนะครับ ไป ไปครับผมรอบนี้ เดี๋ยวนะครับปิดเสียงก่อนนะครับ เปิดเสียงสักสองเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวรอบนี้เราจะไปปล้นด้วยแบนชีกันนั่นเองนะครับทุกคน รอบนั้นผมได้โดนพ่อของคักเกิลฆ่าจัง แต่ผมก็ยังรอดไปได้แต่มันสั่งให้ผมนั้นเล่นอีเวนต์ Mad City แล้วเล่นเกมมากมายตามที่มันกำหนด ฉัน เผลอไปเล่นเกมเมตาเวิร์สเยอะเกินไปและทำให้ผมนั้นจะต้อง ไปอยู่เกม Mad City อีกครั้งหนึ่ง มันเป็นเมืองบ้าที่เมืองบ้าสุดๆบ้าที่ทำให้ผมมันไม่อยากเล่นเกมนี้อีก ผมนั้นตั้งใจว่าจะออกจากที่นี่ไปแล้ว แต่ว่ามันก็เกิดเหตุการณ์คับขัน มีนิวเคลียร์หล่นลงมาอ้างใส่ผมผมต้องหนีออกจากที่นี่ ไปอยู่ในเมืองป้าแทน เอาแต่ว่านะ ผมไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วตอนนี้ เพราะว่าเมืองนั้นมันเปลี่ยนใหม่หมดเลย เนื่องจากนิวเคลียร์ครั้งก่อน ที่ระเบิดเมืองนี้สุดสามารถเจ้าคลักเกิลนั้นก็ ต่อยตีบ้านเมืองจนพัง ผนิตลาย ฉันจึงไม่รู้เลยว่าฉันควรจะไปที่ไหนก่อนตอนนี้เพราะฉันลืมไปหมดแล้ว ในตอนนี้ก็มีแค่ภาวนาว่าจะมีร้านหรือว่าอะไรสักอย่าง อยู่แถวๆนี้แหละนะ เพราะว่าฉันนั้นต้องการ แป๊บนึงครับทุกคน ผมขออนุญาต แป๊บนึงนะผมเหมือนเห็นมี เหมือนเห็น ฮีโร่ผมต้องแอบเนียนๆเพราะว่าผมไม่มีอาวุธ เกิดมีอาวุธแล้วปิ้วเลยครับ โอ้โหจริงด้วย โอ้โห หลังจากที่ฮีโร่ไปนี่คือยับเลยนะครับพวกพวกเพื่อน เอาละผมจะเอาปืนที่ว่าน่าจะไปได้ไกลอะ What the f- เสียงดังเกินไปเพื่อน ไปไปไปแล้วไปแอบแอบนะครับ sniper ผมไม่ชอบ ไปไป <coughs> มามามาผมมาแอบตรงนี้ แล้วก็ เสกรถแบบแอบแอบ ไม่ผมไม่เติมไม่เติมไม่เติม โอเค ท่านผู้ชมนะครับขออนุญาต ถ้าเกิดทุกคนได้ยินเสียงรถเยอะเกินไปก็ขอโทษด้วยนะครับผม <coughs> เมืองบ้านนี้ก็ไม่ค่อยมีอัปเดตแล้วนะก็ดีจัง แต่ว่าตอนนี้ฉันต้องกลับไปที่เมืองบ้านของตัวเองแล้วเหรอนะ เฮ้ยมีฐานโจรให้ปล้นเยอะด้วยคาสิโน โหเยอะกว่าเดิมอีก <coughs> แต่ว่า ครั้งที่แล้วมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมนะ ฉันว่าฉันไปดีกว่า เสียงก็โคตรดังเลย ครั้งที่แล้วฉันไปเล่นเอกคัน จนฉันได้ไข่มาฉันก็ดีใจมากมากเลย ตอนนี้แต่แต่ว่าตอนนี้นั้น เจ้าคาเกิลแกทำอะไรกับเมืองนี้ <coughs> อย่าให้ฉันรู้นะ โอ้ออกออกออกครับออกครับเอ้า โอ้ย ผมจะมาปล้นกันนะครับ part นี้หรือเปล่าเนี่ยโอ้แปดนาทีแล้วนะครับตอนนี้ แต่ก่อนอื่นนะครับผมต้องไปเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มก่อนแต่ว่าอยู่ในไว้อยู่ไหนเนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ <coughs> แล้วตรงนี้ให้ปีนมาเพื่ออ่าเหมือนน่าจะเป็นอันนั้นครับ ตอนแรกคิดว่านิวเคลียร์ที่ไหนได้ ปีนออกมาเพื่ออะไรวะเนี่ยออกมา ออกมาลงเจ้าอย่างนี้ก็ตายดิ อุ้ยมี <laughs> ลูกน้อยหนาด้วย <coughs> หยิบไปก็แล้วกันนะ เดี๋ยวไว้อย่างนี้ ทำไมกดกดไม่ได้โอ้โหเล่นในโทรศัพท์แล้วมันกดไม่ได้เฉยเลย นี่ครับผมกลับไปเป็นยูนิฟอร์มเดิมแล้วโอ้โหสุดยอดต้องไปเปลี่ยนชุดหน่อยนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าผมก็แค่จะไปเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มแบบนึงนะ อะ เออดีละลูกน้อยหนาจะได้หายไป จะเลยไม่ได้ เจ้าน้องมุก นี่ ฉันชอบ custom นะ โหหมวก โอ้ โอ้ยแค่หนึ่งหมื่นแรกฉันก็เสียไปสักหนึ่งหมื่นแล้วเหลือแค่แค่สามร้อยบาทไม่เอาแล้วค่ะ ว้า ไม่เอา ไม่เอาแล้วไม่น่าเอาเลย แล้วมันกดคลิกว่าไงวะเนี่ย มีแต่นี่ใช่ไหมที่กด อาวุธปืนนี่โอ้โหกดไม่ได้ทั้งนั้นเลย กดยังไงวะเนี่ยอาวุธปืน กดแล้วเนี่ยเอ้ยเอ้ย อ๋อ กดอย่างนี้ยิงเพื่อนได้ไหมเนี่ย ยิงเพื่อน โอ้ยโคตรกากเกมบ้าเลยวะโคตรกากเลย เออดีและฉันจะได้เอา น้อยหน่าสุด จี เอ็ม จี เดี๋ยวลองไปใช้ดูสิ <laughs> ไม่แม่ชีผม <laughs> จี เอ็ม จี มาดิ มาดิ ก็มาดิ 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 ตอนนี้ ที่ที่ปลดปล้นก็คือ เอ๊ะ เสียงเหมือนเสียงเรือเลยอะ แต่ว่าตอนนี้ผมลงไปแล้ว มันจะมีออบบี้นะครับสำหรับเรือเนี่ย โอ้โห โจรนี่ไปปล้นแต่แรกเลยนะเนี่ย คนแรกเลย คือเพื่อนนั้นมีพลังฮีโร่ซึ่ง ขี้โกงมาก เพราะเพื่อนไปขโมยจากวายร้ายมา Hey guys ผมเป็นฝั่งเพื่อนนะ แล้วใคร ใช้ฮีโร่เนี่ย มันจะไม่ใช่เป็นฮีโร่จริงๆนะ หวังว่าจะเป็นวิลเลียน วิลเลียนนะ ก็คือฝั่งเรานั่นเอง ถ้าเกิดเป็นฝั่งตำรวจที่ผมใส่ชุดยูนิฟอร์มตำรวจไปนานแล้ว โอ้โหสุดยอด obby สุดบ้ามาก <coughs> เล่นไม่ผ่านสักทีเนี่ย obby ขอลอง obby เล่นให้มันผ่านง่ายๆหน่อย โอ้ยโอ้ย แล้วคือโอ้ยมีวิดีโอบ้ามาด้วย รอบแรกมันจะ ไปที่นี่บอกแล้ว แล้วมันคือจัดเตียนแบบใหม่ด้วยจับ จับจัดเตียนแบบใหม่ พูดยังไงวะเนี่ยให้ชัด เออเราเราชอบ shotgun อยู่แล้ววันนะยิงแบบยิงแบบปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มอ่ะ เราชอบ shotgun เออ แล้วเราก็เราก็ชอบสิ่งนี้ด้วย นั่นก็คือ มีดอิโต้ ส่วนชุดตำชุดนี้ไม่เอาแล้วกันนะฮิชาฮิชาฮิชา ว่าไงว่าไงนายอยากแต่งตัวเป็นอะไรมั่งอะนะ ผมชอบสีนี้ดิ สีวันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยสวยอะนะ ยกเว้นแต่สีนี่อะนะ <laughs> น่ารักดีเฮ้ยสีนี้ผมชอบผมชอบสีชมพูชมพูอะนะ เอ๊ะผมก็ชอบสีชมพูอันนี้แต่ ทำไมหน้ากากถึงเป็นอย่างนี้อ่ะบูคริสตัล เขามีตังค์แค่พันหนึ่งต้องไปปล้นแล้วสินะอ้าแก ต้องไปปล้นแล้วสินะ ส่วนหมาช่างมัน ได้เวลาปล้นซะแล้ว เอ้ยเราจะทำเสียงสูงทำไม ไปกันดีกว่า เราจะวางแผนปล้น อย่างน่าสนใจ คาสิโนสินะ ถ้าอยากเกิดถ้าเกิดอยากจะดูผมปล้นรอบต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับด้วยว่าแป๊บเข้าเข้าเข้าหลังแป๊บนึงอยากจะเห็นผมปล้นแล้วก็ ไว้เจอกัน part หน้าบ๊ายบายแล้วครับทุกคนเย้ฮ่าสิบห้านาที